อยากเป็นเจ้าของธุรกิจยุคนี้ใครๆก็ช้อปปิ้งออนไลน์ สั่งสินค้าส่งตรงถึงหน้าบ้าน Magicstar Online ตัวช่วยดีๆสอนฟรี วิธีสั่งสินค้าให้ได้เงินคืน ทำงานง่ายลดค่าใช้จ่าย ไม่มีความรู้มีกลุ่มสอนงาน เทรนนิ่งตัวแทนผ่านโซเชียลมีเดียฟรี
วันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะได้มาบอกความลับนี้กับเพื่อนๆ ผมได้พัฒนาโปรแกรม Magic Star Online สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วท่านใดที่สนใจอยากจะทำธุรกิจออนไลน์อยู่ที่บ้าน วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับ แล้วก็วิธีการง่ายๆ เป็นผู้บริโภคกับ Magic Star Online ก็สามารถมีรายได้ไปกับเรา วันนี้ผมได้คิดค้นระบบ เอ ไอ ที่เข้ามาเป็นตัวช่วยอย่างดีให้กับเพื่อนๆนะครับ
นี่คือช่องทางทำเงินจาก Magicstar Online ที่เปลี่ยนผู้บริโภคสินค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้มีรายได้เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึง สามหมื่น บาทหรือมากกว่านั้น คุณสามารถออกแบบธุรกิจได้ด้วยตัวเองมันง่ายมากทำงานที่ไหนก็ได้ห้องน้ำห้องเรียนป้ายรถเมล์ศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าขับรถอยู่ร้านกาแฟแม้แต่ก่อนเข้านอนง่ายอย่างไม่น่าเชื่อผลตอบแทนอย่างไร หนึ่ง คุณได้รับเงินทุกครั้งที่ซื้อสินค้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากแต้มสินค้ายกตัวอย่าง คุณซื้อยาสีฟัน สามสิบ แต้ม กาแฟ สามสิบสาม แต้ม คอลลาเจน หนึ่งร้อย แต้ม โปรตีน สองร้อยห้าสิบ แต้ม สบู่ สิบ แต้ม อาหารเสริมอื่นๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม รวมแต้มทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต้ม คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับเงิน หนึ่งร้อยสิบสี่บาท หกสิบ สตางค์ นี่คือช่องทางแรกสำหรับผู้บริโภคสินค้า สอง สร้างทีมขายรับเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากแต้มสินค้าตัวอย่าง สินค้าใช้ดีบอกต่อเพื่อน เพื่อนของคุณสั่งซื้อสินค้ารวมแล้ว หนึ่งพัน แต้ม คุณได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งพัน แต้ม รับเงิน สามร้อย บาท ได้แชร์ยอดขายทั่วประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากแต้มสินค้าทุกออเดอร์ ตัวอย่าง ยอดขายทั้งเดือนของบริษัท ห้าแสน แต้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้าแสน แต้ม เท่ากับ สามแสน บาท หารด้วยจำนวนคนที่มีคุณสมบัติ รับส่วนแบ่งในเดือนนั้น หนึ่งร้อย คน ได้คนละ สามพัน บาท เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากเลย ที่คุณใช้สินค้าและบอกต่อเพื่อนสักคน เพื่อได้รับส่วนแบ่งนี้
นี่คือส่วนหนึ่งของผู้บริโภคที่เปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้สินค้าผ่านระบบ Magic Star Online แล้วก็มีรายได้จริงเกิดขึ้น จะเห็นได้ว่ารายได้ของผู้บริโภคเกิดขึ้นจากหลัก สิบ บาท ร้อย บาท พัน บาท หมื่น บาท แล้วก็สะสมเป็นรายได้หลักแสนได้ เพียงแค่เป็นผู้บริโภคที่ช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านระบบ Magic Star ของเราเท่านั้นเอง
จะเห็นได้ว่าผู้ใช้สินค้าเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ บริษัทก็ยิ่งมีกำไรมากขึ้นเท่านั้น ทุกคนก็ได้รับรายได้เพิ่มขึ้นไปด้วย นี่คือเหตุผลทำไมบริษัทถึงเปิดโอกาสให้ผู้ใช้สินค้าอย่างเราๆได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายทั่วประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ด้วย เรียกว่า win-win กันทั้งคู่ คำถามสำคัญคือต้องใช้ทุนมากแค่ไหน ระบบ Magic Star Online สะสมการใช้สินค้าและบันทึกประวัติการสั่งสินค้าของคุณ คิดเป็นแต้มสะสม ดังนั้นต้นทุนในการทำธุรกิจคือ การเริ่มต้นใช้สินค้าหนึ่งชิ้น ราคาหลักร้อยบาท ยิ่งใช้มากธุรกิจของคุณยิ่งเติบโตขึ้น และในขณะที่คุณกำลังดูวิดีโออยู่นี้ ผู้คนทั่วโลกทั้งในและต่างประเทศ ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกับคุณ ผ่านช่องทางต่างๆ เขาได้ตัดสินใจรับโอกาสนี้เริ่มทำธุรกิจออนไลน์กับเรา Magic Star Online เริ่มต้นธุรกิจลงทุนน้อย ไม่เสี่ยง ไม่มีหน้าร้าน งานออนไลน์ทำงานแทนคุณได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งคุณนอนหลับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ กับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเหล่านั้น คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน บริษัทและสินค้า Magic Star Online ใช้ฐานผลิตภัณฑ์และแผนรายได้ของบริษัท พี จี พี Gold Star จำกัด เราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารเสริมสุขภาพ ความสวยงาม มีมาตรฐานระดับโลก รางวัลการันตี เหรียญทองยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของโลก จากกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ส่งออก สามสิบห้า ประเทศทั่วโลก ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คัดสรรแล้ว กาแฟกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ขับรถเดินทางแวะ ร้านกาแฟ เช้ากาแฟ พักเที่ยงทานกาแฟ สัมมนาพักเบรกกาแฟ รับแขกต้องมีกาแฟ มูลค่าของตลาดกาแฟในประเทศเกือบ หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี โปรตีน คอลลาเจน วิตามินซี เบต้ากลูแคน ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสายตา น้ำมันรำข้าว กลุ่มอาหารเสริมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์อื่นๆ มากกว่า สี่สิบ รายการ ในเครือบริษัท พี จี พี Gold Star จำกัด ตัดสินใจเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Magic Star Online ตั้งแต่ตอนนี้ สิ่งที่คุณจะได้รับจากบริการของเรา การฝึกอบรม อบรมพัฒนาตัวแทน ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จับมือคุณสร้างรายได้ไปพร้อมกัน ขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมโครงการ ลงทะเบียน เข้ากลุ่มเรียนรู้ สมัครสมาชิกผู้บริโภค สั่งซื้อสินค้า โอนเงิน รับสินค้า รับคอมมิชชั่น ความพร้อมของระบบบริษัท พี จี พี Gold Star เรามีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง สินค้าพร้อมจัดส่งตามออเดอร์ รวดเร็วทันใจ พนักงานรับออเดอร์ผ่านแพลตฟอร์ม พร้อมระบบขนส่งเอกชนที่ส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณ ความพร้อมของ Magic Star Online เรามีคลังสมองส่วนกลาง ตัวช่วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ รวมทั้งระบบจัดวางสายงานอัตโนมัติ จึงทำให้คุณมีเครือข่ายผู้บริโภคมากมาย และทำเงินเข้ากระเป๋าคุณแบบง่ายๆ เปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามีระบบฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก มีผู้ประสบความสำเร็จมากมายให้เห็น คอร์ส training ในแบบฉบับที่ง่าย สั้นกระชับ ทั้งหมดนี้สามารถศึกษาได้จากหน้าแฟนเพจ The Magic Star และ YouTube Magic Star Channel ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก แค่รู้จักปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง สามารถสร้างรายได้ง่ายๆ ทำงานได้ทุกที่จากทั่วทุกมุมโลก โดย Magic Star Online ตัดสินใจเริ่มต้นตอนนี้ ติดต่อผู้ที่ส่งมอบลิงก์วิดีโอชุดนี้ให้แก่คุณ ทางโทรศัพท์ inbox หรือสมัครผ่านแฟนเพจ The Magic Star ระบบออนไลน์ที่สมบูรณ์ ใส่ใจทุกรายละเอียด พร้อมสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง